จาก อิสระสมชัยก็มาถึงพุทธอิสระนะครับ ซึ่งสองคนนี้ก็เป็นสองอิสระในกปปส. เคลื่อนไหวไปเคลื่อนไหวมาเริ่มอิสระจากกรอบกฎหมาย อิสระจากกรอบความเป็นคนไทย อิสระจากกรอบที่คนในสังคมพึงปฏิบัติต่อกัน เป็นการสารภาพเสียสิ้นนะครับว่าพุทธอิสระเนี่ยไปตบทรัพย์โรงแรม SC Park จริง เพราะมีการไปโพสต์ข้อความระบุว่านำเงิน 105,000 บาท หลังจากที่ไปตบทรัพย์ SC Park มา 120,000 เนี่ยนะครับแล้วภาพเนี่ยมันก็ถูกแชร์ ว่อนเน็ตกระจายไปทั่วทุกมุมในสังคมออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลาย ภาพที่ว่าก็คือภาพที่พุทธอิสระนับเงิน เรียกว่าบรรจงนับครับ 120,000 บาท วันนี้ ไปบริจาคเข้ากองทุนช่วยเหลือชาวนากับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ในนามโรงแรม SC Park โดยพุทธอิสระ การกระทำดังกล่าวนั้นเห็นชัดแล้วครับว่านี่คือตัวอย่างว่าเมื่อสังคมปฏิเสธ กระแสตีกลับ มวลชนแนวร่วมร่อยหรอเพราะรับกับพฤติกรรมของพุทธอิสระไม่ได้ จึงเกิดพฤติกรรมในแบบนี้ จะอย่างไรก็ตามนะครับความพยายามที่จะเป็นโรบินฮูด ก็คืออ้างว่าจะปล้นคนรวยไปช่วยคนจนจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นโรบินฮูดเลยหรอกครับ ยังเป็นไม่ได้แม้กระทั่งองคุลิมาลเพราะว่าไม่น่าจะสำนึกในความผิดได้จริง แต่อย่างน้อยเนี่ยการมาบริจาคหรือการมาโพสต์ Facebook นั้นก็ขอเอาใจช่วยว่าให้เป็นจุดเริ่มต้น ในการกลับเข้าสู่กระบวนการอย่าว่าแต่การเป็นพระที่ดีนะครับให้เป็นประชาชนที่ดีในสังคมก็ขอต้อนรับในจุดเริ่มต้นอันนี้ ซึ่งน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการกลับมาสู่กรอบของสังคมนะครับ